สวัสดีคนดูด้วยนะ วันนี้เราจะพาเด็กชายแต๊งจอมพลังไปบ้านย่านะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดเขานะ แล้วเราก็ผ่านงานช้างสุรินทร์นะ ตรงนี้เป็นงานช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสุรินทร์หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะทุกคน ใครยังไม่มารีบมาเลยฮะ และนี่ก็เป็นร้านอีเหวินถึงปากซอยหน้าบ้านแล้วทุกคน
ไปแล้วก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับ เอานาโกดีครับ
โอ้ดีโอ้ดีเอาแฟนเลย
<laughs> ครับ
โอ้ได้ลูกเลยบ่
เดี๋ยวผม ครับนี่ ลูกชาย
เออเอ้ย
<laughs> เอาสวัสดีสวัสดีแล้ว
โตแล้ว
สวัสดีครับหนุ่ม
สวัสดีครับโอ้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
เห็นลุงไหม เออ
เออโตเร็วเรียนเก่งๆเออ
<laughs> อันนี้วัวใครครับ
โอ้ได้ วัวตะติ๊ก
อ๋อวัวตะติ๊ก
เออ
โอ้ อันนี้มามาดูให้แกบอกหรือมาเล่นกับแก
ไม่ไม่ อามานั่งเล่น
อ๋อครับผม
ลุงมานั่งเล่น
จอดได้ผมฝากจอดแป๊บหนึ่งด้วยครับตรงนี้
จอดเลย
มีที่อ๋อ <laughs> ครับผมเดี๋ยวผมไปหายายก่อน ครับครับ มาจากปราสาทครับ
ไปกันทุกคนเข้าบ้านกันเลย นอนสบายจังเลยนะเองนี่ กินกาแฟตอนเช้าเป็นยาถ่าย กินตอนบ่ายเป็นยานอนหลับเด้อ พี่แตงเขาก็ยืนนิ่งๆกันแบบชิลๆเลยนะ
สวัสดีค่ะอ่านี่ด้วยค่ะอ่ะไปแล้ว
และนี่คือของขวัญจากคุณย่า
ไม่ว่างกำลังกินขนมอยู่
เอา
อ้าว
และนี่คือคุณปู่ปีเตอร์
<laughs> เอาเอาใส่ในนี้เหรออ่ะอ่ะอ่ะเอาใส่ในนี้นะอ่ะอ่ะแล้วเอาให้แม่เอาให้แม่อ่ะอ่ะเอาให้แม่ฮัลโหลค่ะ
แล้วคุณย่าก็ได้สั่งพิซซ่ามากินเด้อทุกคน โอ้โห ร้อนๆน่ากินมากๆเลย นี่แล้วก็มาเป่าเค้กวันเกิดพี่แตงกันเลยนะ
Happy birthday to you
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่เค้กสิ
พิซซ่าครับผม
เป่าพิซซ่าดีเนาะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เราร้อง Happy Birthday เสร็จสามรอบ เราก็พร้อมที่จะกินแล้วนะครับทุกคน นี่
เลย
พิซซ่าครั้งแรกของเด็กชายแตงเลยนะเนี่ย
เออ
เงียบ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 หิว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 
ก็ผมหิวแล้วอะครั บ
ร้อนนะเนี่ยร้อนอยู่เลย
ร้อนกำลังร้อนมาร้อนร้อน
เอามือป้อน
มันกินได้เหรอลูก
อืมไม่ได้เอาจานมาใส่อ่ะลูก
ไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เวลากลับกัน นี่แตงยืนดูวัวอยู่นะฮะ ไป
เสร็จภารกิจเรียบร้อยจากที่บ้าน แล้วเราก็จะมาขี่หาลูกโป่งตัวเลขกันต่อนะ
นี่เราก็มาเจอร้านแล้วนะครับ ร้านที่จะมาซื้อลูกโป่งตัวเลขนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าข้างใน แต่ว่าดูจากข้างนอกแล้วของหลากหลายมาก แต่ตอนนี้ก็โคตรร้อนเลย ของมีเยอะมากทุกคน จะหาเจอไหมวะเนี่ย ไหนวะ ของนี้น่าจะเป็นพวกของคริสต์มาส อยู่ไหนวะ ตอนนี้เราก็เดินหาลูกโป่งตัวเลขอยู่นะครับ
เดินหาเองคงหาไม่เจอ เลยถามพี่พนักงาน ให้พี่พนักงานพาไปเลย
นี่ครับทุกคน เราก็เจอแล้วนะครับ นี่มีหลายตัวเลขเลย เราก็จะหาเป็นเลขหนึ่งนะครับผม เพราะว่าวันนี้วันเกิดพี่แต๊งหนึ่งขวบนะฮะ ก็ต้องเอาเป็นเลขหนึ่งนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะ นี่ครับทุกคน สิ่งที่เราได้ นี่ เดี๋ยวเราไปชมกัน
พอได้แล้วเราก็ต้องรีบเดินไปจ่ายตังค์เลยนะครับ แล้วเราต้องรีบไปเอาเค้กอีกเดี๋ยวไม่ทัน
นี่เรียบร้อย จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเอาเค้กก่อนนะฮะ เราได้สั่ง เราได้สั่งเค้กเอาไว้นะ เราได้สั่งเค้กไว้ เราต้องไปเอาเค้กให้พี่แต๊งก่อนนะฮะ แล้วเรามาดูกันว่าเค้กมันจะน่ากินน่าอร่อยขนาดไหน เย้
ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วร้านที่เราสั่งเค้กร้านตรงตรงเบเกอรี่และกาแฟสดนะ ข้างในก็จะมีเค้กมีกาแฟมีสเต็กมีทุกอย่างเลย อยากจะกินอะไรก็สั่งไปเลยนะ และนี่ก็คือเค้กของพี่แต๊งจ้า เราสั่งตามพิเศษมาเลย ดูเหมือนพี่แต๊งก็จะงงๆหน่อยนะ เอามาทำอะไรเกินเยอะแยะครับเนี่ย คนจะง่วงนอน และนี่ก็คือ เอฟ ซี ของพี่แต๊งนะ พี่แต๊งเรา เอฟ ซี เยอะนะทุกคน ดูเหมือนพี่แต๊งเขาจะสนใจลูกโป่งมากกว่าเค้กข้างหน้าเลยนะ ก็เลยเอาลูกโป่งมาวางไว้ข้างหน้าให้เขาหันหน้ามา
โอเค เอาอวยพรหน่อยค่ะ
เออ
น้องแตงครบหนึ่งปีแล้วขอให้โตวันโตคืน
คุณยาย
เออ
อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
ครับผมขอบคุณครับยังไงครับครับก่อนขอบคุณครับ
ครับเอ้ย
เป่าเค้กก่อน เก่งมาก เป่าเค้กก่อน
เป่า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 
เป่ายังไง
เอาเปล่าเร็วเปล่าเร็ว
ควงควงนะเดี๋ยวแม่เป่าแทนนะ
ว้า
ควง
งงงง
ตบมือยังไงลูกตบมือยังไง
อายุได้ยุได้ยุได้
ไหนตบมือยังไง
อะไรจะมือ อับลืมเปลีย
เออ
พี่ๆป้าๆคุณน้าคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า
ทุจ้าก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน
ก็พากัน อวยพรให้กับพี่แต๊งกันนะจ๊ะ
งงงง คืออะไรเนาะ
ขอบคุณครับให้หนูแข็งแรง
อืม
ให้หนูแข็งแรงค่ะ
เดี๋ยวก็ให้แม่เขาถอดออกแล้ว จะเอ๊ะ อนุ วิ่งเร็วๆบอกหนูอยากวิ่งเร็วๆไหม
แล้วใครจะกินโค้กอ่ะเทโค้กดีกว่า
อ่าหนูอย่าเจ็บอย่าไข้นะคร
ยายั
บ กินกินอย่าจำติด
ไหนตัง
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญน้องแตงนะ ครบอายุหนึ่งปีแล้วขอให้เป็นไอสุขภาพแข็งแรงโตวันโตคืนเป็นที่รักของ
สภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย
เอฟ ซีอายุก่อนอายุก่อน
เออ
นี่อายุ
ทุจ้าก่อนทุจ้าเร็ว
ครับครับก่อน
ทุจ้า
เก่งแท้ อะ
<laughs>
เต็มมือแล้วไหนป้าฟูให้อะ คิวอย่าดื้อเด้อ
เออจำเงินนะ
เอาไปเนี่ยเดี๋ยวคอยให้แม่แก้ออกให้
ยายถูกให้เด้อ
เดี๋ยวแม่แก้ออก
ให้หนู เป็นคนเก่งเนอะในซอยนี้เลยนะลูกนะ
เออ
ตัดเลยใช่ไหมตัดให้
ร่างกายแข็งแรงนะครับ
จับมือก่อนจับมือก่อนจับมือก่อน จับมือก่อน
เดี๋ยวค่อยให้แม่สอนให้นะ
เออ shake hand shake hand
อันนี้มันกินได้ปะวะ
สวัสดีครับก่อนครับก่อน
มันเป็นการ์ตูนละละไอ
สไปเดอร์แมนกินไม่ได้
ลาย กลับก่อน อันนี้ฉีกออกแล้วมันมันใส่ยาว
เออ
เดี๋ยวให้พ่อถอดให้ถอดออกให้ เดี๋ยวเขาจะกัด
โอ้ยเป็นการ์ตูน นี่